สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้มา cast เกม Roblox Reason to Die ครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่คนในไลฟ์เขา request มาให้ผมลองดูว่าผมนะ เขาบอกว่ามันเหมือนกับ Left four dead ผมก็เลยรู้สึกสนใจผมนะ เพราะส่วนตัวผมก็ชอบเล่น Left four dead อยู่แล้วผมนะก็ไปดูว่า Roblox ที่เหมือน Left four dead เขาบอกผมมานะ ผมไม่รู้มันจริงหรือเปล่า จะเป็นยังไงก็มาลองกันโอเค ก่อนอื่นเขาก็ถามว่าจะเล่น tutorial ไหมอ่ะแต่หน่อยก็ได้ มันต้องมี tutorial เลยเหรอ <laughs> มันเข้าใจยากอย่างนั้นเลยเหรอ ก็ไม่แน่ใจผมนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะมาเจอกับอะไร ผมเล่นนี่เป็นภาค Awakening นะ รู้สึกว่ามันจะมีหลายภาคอยู่ไอ้ Reason to Die อืม Spawn Kill Protection for Zombie มันก็น่าจะเป็นเกมยิงซอมบี้นะ แต่ไม่รู้มันจะเหมือน Left four dead อย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่า อืม เอาโอเค <laughs> ดูว่าค้างไปแล้ว อืม ยินดีต้อนรับสู่ Tutorial Island โอเค อะไรมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อ่ะฮะ Tutorial ไม่กูมองไม่เห็นอะไรเลย คืออะไร อ้าว ตัวเจ๊ง what the fuck หรืออันนี้มันใช้ไม่ได้วะ สงสัยเขาเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เออ ผมเล่นเซิร์ฟที่คนเขาเข้าเยอะๆ แต่เหมือนเซิร์ฟนี้จะเจ๊ง ผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟก็แล้วกัน รู้สึกแปลกๆ what the fuck is going on เปิดมาก็งงเลยผมนะ รอบนี้ผมมาเล่นอันใหม่ล่าสุดเลยก็แล้วกัน <laughs> มันมีเยอะเลยเกิน อะไร single player เอาเล่นเหรอ ไม่ tutorial เหรอ ตายห่า <laughs> มีเล่นแบบซิงเกิลกับ multi อ่ะ ก็แปลว่ามีเล่นแบบเนื้อเรื่องซิงเกิลได้อ่ะ เฮ้ย น่าสนใจนะ ผมชอบแบบนั้นเยอะ อยู่ๆจะให้โผล่เล่น multi เลยก็กลัวจะโดนคนอื่นฆ่าผมนะ เล่นแบบซิงเกิลได้ก็จะดี เออ อันนี้เข้าได้เร็วขึ้นเยอะเลย มันก็เหมือนกันใช่ไหม ผมเห็นมันมีหลายอันมากเลย อาร์ ทู ดี เนี่ย มีโหลดอีก เอ้า ตูจะเล่นไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เออ อ่ะ โหลดอย่างไวเลย โอเค เมื่อกี้เห็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สักพักก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างงงๆ <laughs> การโหลดแปลกๆ เกมยังไม่มาครับผมนะ โอ้ มาแล้ว Waiting for player unready ready อืม โอเค ก็ทำยังไงอ่ะ space เพื่อจำ อืม แต่ว่าถ้าเกิดมี energy มากพอ แปลว่า energy มีจำกัดใช่ไหม round one รอบแรก โอเคเด่น คืออะไร ผมมีปืนนะผมนะยาด้วย มันยังไงอ่ะ แล้วมันก็เดินไปยิงไปไงเหรอ เออ map ตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆ Left four dead เหมือนกันนะ ไอ้สะพานแบบเนี้ย อืม แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ บึ๊บ อ้าวเอาติดติดติดกระโดดอ้าเอื้อออกขาหักได้เหมือนกันโอเค เสียง sound effect เมื่อกี้ก็เหมือนจะเป็น Left four dead ด้วยนะอืม อ่ามาลองดู วิ่งได้ใช่ไหมโอ้ เป็นแบบ third person Left four dead อะไรอย่างเงี้ยในข้างหน้านี่อะไรอะ ทำอะไรกันโดนยิงยิงทำอะไรกันอ๋อรอคนนี่ไง เฮ้ยไม่ต้องรอแล้วบุกเลย let's go ไปทางไหนอะทางนี้ใช่ไหม อืม ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลยโอ้ดีแล้ว หึมีอะไรมีอะไรพิษอยู่ใกล้ๆอ่ะคืออะไรวะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเอ้างงเว้ย เอาอู้อ้าอู้อ้าวแล้วทำไมเลื่อนรถเอา what the fuck อะ เอาเดี๋ยว อ๋อต้องยิงมือเหรออ้าวเหรออ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋องั้นเหรออ้าวแล้วทำไมตัวมีชื่อตัวเป็นซอมบี้ด้วย what the fuck อ๋อพวกเองซอมบี้เหรอกูนึกว่าคน <laughs> นึกว่าคนที่เข้ามาเล่นอ๋อพวกนี้คือซอมบี้ เฟน <laughs> โอเคเด่น <laughs> แล้วภารกิจของเราคืออะไรอ่ะยิงไปเรื่อยๆอ่ะ ผมก็นึกว่าคนที่เข้ามาจอยห้องกับผมอ๋อนี่แม่งซอมบี้แล้วก็ไม่บอกเลย <laughs> แล้วภารกิจเราคืออะไรอ่ะยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ้าวไปไหนวะเนี่ย ไม่มีการกระโดดล้อมโอ้โอ้โอ้อ๋อ reload reload ไม่กระสุนหมดแล้วอ่ะแล้วกระสุนหมดแล้วทำไงวะ ต้องไปนู่นป่ะลองไปที่จุดเหลืองนั่นดูเออ <laughs> เออไว้ใช้ได้อยู่เนี่ย คือตอนนี้กระสุนหมดแล้วผมเนี่ยต้องหาเก็บกระสุนเพิ่มแล้ว โอเค ไหนไหนไหนนี่ป่ะ อันนี้แก๊สเหรอเติมอะไรไงอันนี้อะไรเออเออนี่ไง restock โอเค ฮู้ เรียบร้อยผมเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรเฮ้ยมาไหมเฮ้ย อย่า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 เอา shit แล้วคือรู้สึกว่าซอมบี้จะเป็นชื่อที่มีรายชื่อ friend ที่ผมมีใช่ไหม <laughs> ท่านเนเน่เข้ามายังไงผีซอมบี้ท่านเนเน่เออน่าจะมาจาก friend list ผม น้อยเนี่ย นะเกิดว่าใครที่ผมมี friend list ด้วยจะกลายเป็นซอมบี้ซอมบี้มาให้ผมได้ยิงเล่นอะไรอย่างงี้ <laughs> ยิงทะลุได้ป่ะไม่ได้เฮ้ย oh no เออโอเคผมนะผมพอจะเข้าใจแล้วเมื่อกี้ยังงงๆอยู่แต่พอเข้าใจแล้วแต่ว่าปืนนะ ถ้างั้นปืนนะ จะ หาปืนยังไงคือต้องเก็บเงินมาซื้อเอาเหรอ ตอนแรกเราก็จะมีแต่ ปืนพกแล้วก็ไปหาซื้อปืนเอาหรือไงไม่แน่ใจในเกมที่เราเล่นอยู่นี้มันจะมีปืนให้เก็บหรือเปล่า แต่โอเคครับผมนะ พอเข้าใจแล้วมา อ้าว เรามีต้องรอเวลาโอเค ใครมีเทคนิคอะไรก็บอกผมได้ในกล่องคอมเมนต์นะเพราะว่าก็อย่างที่เห็นผมโคตรมือใหม่เลยแค่ <laughs> โอเคตูเข้าใจแล้วเมื่อกี้นึกว่าคน <laughs> คนอื่นเข้ามาที่ไหนได้เป็นซอมบี้ตูก็เดินวิ่งไปวิ่งมาผ่านหน้าซอมบี้เออหลายท่านที่เล่นเป็นคงงงพี่มึงทำอะไรวะก็แบบมันไม่มี tutorial ให้ตูดูเลยอ่ะ <laughs> ไอแบบที่มี tutorial ก็เล่นไม่ไม่ได้มองไม่เห็นก็โดดลงน้ำได้ปะก็ตายใช่ไหมอย่าทำสิ ได้เลยคือมันขึ้นรั้วได้เอ้ย อย่าลองอย่าลองเดี๋ยวได้ตายเล่นใหม่พอดี ไม่แน่ใจว่าภารกิจเราคืออะไรทำยังไงเราถึงจะชนะได้ อืม รู้อย่างเดียวแค่ว่ายิงซอมบี้แต่ว่าแล้วเราต้องทำอะไรอย่างอื่นไหมต้องทำอะไรบ้าง ไม่รู้เลยผมเนี่ยเอาไว้ขอลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนกันเผื่อเจออะไร ตอนนี้ไม่เห็นซอมบี้ผมเนี่ย อืม นี่แหละ ไม่มีอะไรมั้ง ขึ้นมานี่นี่อะไรโอ้ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้ท่านนิวมาแล้ว <laughs> ไม่นะยิงแม่ม ไปไหนอืมยิงหัว headshot อืม อืมโอ้ อืมอืมอืมอย่า นั่นน่ะอ๋ออันนั้นมัน reload อันนั้นคือไอ้ตี reload ที่บอกนั่นคือจุด reload แต่มันไม่ได้บอกว่าเราต้องทำอะไรโอ้จุดพยาบาลตรงนี้มีผมเนี่ยสามารถใช้ได้แน่เลย โอเคจุด reload ปุ๊บ แล้วไงต่อยิงโอ้โหซอมบี้ตรงนั้นบานเลย นี่อะไร อะไรเนี่ย ยิงไม่ได้เหรอเหมือนมันจะมีของให้เก็บไม่มีหรอกเลย อืม เราต้องทำอะไรวะนอกจากยิงซอมบี้หรือเราไม่ต้องทำอะไรนอกจากยิงซอมบี้โอ้กด F open door complete complete อะไร quest เหรอโอ้วะวะวะ ทำไมอยู่เสียงเพลงก็ <laughs> เข้มขึ้น เปิดประตู อืม เรายังไม่เห็นอะไรครับผมนะตอนนี้ ทำอะไร อืม เพลงโคตร <laughs> ระทึกอืม อย่านะเว้ย ประตูแล้วว่าตัวไหนซอมบี้ตัวก็ยิงได้สบาย ถ้าฟลุกเจอปืนก็จะดีอยากได้ปืนใหม่เหมือนกัน <laughs> จะใช้แต่ปืนแก๊ปอย่างเดียวใจคอก็ อืม come on ยืนทำอะไรอ่ะอืมอืมอืมหัวแตก กระสุนหมดชิปโอเคไปหา reload วิ่ง ผมนี่วิ่งหนีเลยผมนะไปหา reload จุด reload อยู่ตรงนู้นปะ เฮ้ย เคลเป็นเหว <laughs> กระสุนหมดทีจะซวยเอา อึบปีนอึบข้ามมา จุด reload มันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วเออจุด reload อยู่ไหน เออนู่นนู่นโอเคโอเคละ แต่มันมีซอมบี้อยู่จะรอดไหมเนี่ย ฮึบ reload โอเค ทำอะไรให้อืมดาบหรูมีตัวดาบหรูด้วยเอาตายสี่ท่านเออโอเคเรียบร้อย reload ใหม่ <laughs> มีกล่องพยาบาลผมนะแต่ผมยังไม่ได้ใช้ จริงๆนะเราต้องทำอะไรอ่ะหรือยิงไปเรื่อยๆก็พอเกมนี้ <laughs> ผมพยายามสำรวจแมปไปทั่วก่อนแล้วกันค่อยว่ากันอีกที มีภารกิจหรือเป้าหมายอะไรไหมอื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 ม บีหัวแตก แต่ว่ายิงตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะได้ห้าดอ อ๋อคือยิงแล้วเก็บตังค์แล้วก็ซื้อปืนอะไรแบบนี้แค่นั้นปะ เฮ้ยวิ่งมาไงวะอี มันมีบางตัววิ่งมาได้ด้วยผมนะอู้ อ๋อไอตัวนี้เองที่มันใส่พิษใส่ผมผมนะเวลาแม่งวิ่งชนผม เป็นซอมบี้พิเศษนี่เอง เออใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเป็นแบบว่ายิงไปเรื่อยๆเพื่อเก็บตังค์อะไรอย่างงี้ อืม ได้แล้ววิตามินเออ เปิดกล่องพยาบาลเรียกวิตามินโอ้โอ้โอ้ อะไรล่ะเฮ้ยหัวแตกเบ็ด ผมจะเป็นนักล่าซอมบี้ให้ได้เลยนะ อ้าวหมดหมด เหลือสามนัด อะไรเราอะไรเราเรียบร้อย ชักปืนใหม่โอเค เออแล้วก็จะเล่นแล้วเก็บตังค์เรื่อยๆแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อปืนใหม่มาเล่นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ป่ะ มันก็โอเคนะแนวนั้นอืมก็เพลินดี เอามาอีกเล่น Molotov อ๋อบางทีมันก็มี Molotov ด้วยอ่ะนอกจากยาลองใช้ Molotov ดูไหม Molotov นั่นมันตัวตูไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่ Molotov ตู้ไม่เกรียมผมนะ ยังไม่ตายอีกยิงหัวซะ มอไซค์ขี่ได้ปะไม่ได้ <laughs> โหแต่ว่าเราก็เดินไปไม่ได้ดิปา Molotov ไปเวนครับ <laughs> วิ่งมาตรงนี้อีกที ยานะเฟ้ย โอ้ย เอาไอ้นั่นไปโดนไฟอีกง่าวจริง เอ้ยไหล นี่เนี่ยอีเนี่ยหัวแตก อะไรอืมอืมอืม หัวแตกรอบเฮ้ยตรงนี้จำได้ผมนะฉากนี้ใช่เลย เนี่ยฉาก Left โฟร์ Dead อ่าแมปลุงบิล เออที่เราต้องเสียสละคนมาปั่นเครื่องนี้ เออแล้วเราก็หนีออกไปทางนู้นจำได้แหละ ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ยิงแม่ม ไอ้มันตายยากจริงโอ้เดี๋ยวชักปืนเอ้า มากันเริ่มเยอะผมเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Left โฟร์ Dead ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดเริ่ม quest นะผมนะ เออเมื่อเราเริ่ม quest แล้วต้องปั่นให้ครบทุกอันเพื่อจะเราไปเฮ้ยเดี๋ยวจะว่าไปปืน นี่ไงปืนเก็บไม่ได้ <laughs> มีปืนตรงหน้าหาเก็บได้ไหม no อยากได้ปืนใหม่ แม่งเอ้ยอืออืออะไรโอ้ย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  แต่นี่คือ map Left โฟร์ Dead เลยผมนะผมจำได้เออจำได้แหละพอถึงตรงนี้ปุ๊บจำได้แหละ <laughs> จะไปผมจะตายนะกินวิตามินเชียบ โอเคเปิดไมค์ อืมได้อะไรสเตลล่าคืออะไรอะระเบิดอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อืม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 อย่านะเฟย โอเคครับชักปืน แต่คือมันก็ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหมหรือว่ามันต้องเล่นแบบ multiplayer วะเออถ้าเกิดเล่นแบบ multiplayer อย่างเงี้ยก็อาจจะ มีอะไรให้คนทำมากขึ้น หรือมันจะมีแบบว่าเล่นแบบ versus คือมันจะมีฝั่งคนฝั่งผีแล้วก็มาดวลกันแบบ Left four dead อะไรแบบนี้ แต่มันต้องเล่นแบบ multiplayer ไง เออก็น่าสนใจนะ เจาะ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  double kill อืมเน่อืมอืม หัวแตกอืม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 หัวแตก ก็ไปลองอันนี้บ้างเอาน้อยหนาไปกินมงปุ้ยโดนหน้ากูด้วย คืออะไร คืออะไรคืออะไรอ๋อ level up อ๋อ ว้า unlock ปืนใหม่ Python อ๋อแล้วเราแล้วเราใช้ยังไงอะ <laughs> บอกว่าผม unlock ปืนใหม่ Python ปืนลูกโม่ปะ น่าจะต้องไป เปิดเอาไว้ตั้งแต่แรกๆก่อนเข้าเกมมาปะได้เดา โอเคผมพอจะเข้าใจแล้วลองไปเล่นแบบออนไลน์กันไหมจะได้ดูว่ามันประมาณไหน <laughs> โอเค Multiplayer แล้วก็มีห้องล็อบบี้ใช่ไหมเราเข้านี่แล้วกัน ก่อนอื่นขอดู store ก่อนเรามีปืนใหม่ไหมเหรอนี่ไงเราก็จะเลือกปืนที่เรามี Python เอามันปลดล็อกแต่ตัวก็ต้องซื้อเองอยู่ดีเหรอ เอาตัวนึกว่ามันให้ตัวเลย ตัวปลดล็อกแล้วตัวยังต้องซื้อเองอีกอะ ฮานเมือง อย่างนี้ก็มี คือเพิ่มเวลอะปลดล็อกให้จริงแต่ว่าต้องหาเงินมาซื้อเองอยู่ดี <laughs> ไอ้เวเด้ออย่างนี้ก็มี งั้นช่างมันตัวยังไม่ซื้อ เฮ้ย นี่มันอะไรมั่งวะเนี่ยโหยคนเยอะเนี่ย ในวิชั่นอ้าวอ๋อแล้วเป็นผีเหรอ อ๋อรอบนี้ผมเล่นเป็นผีบ้านผมนะมันเป็นยังไง Open Development คืออะไรอะ ซอมบี้อ๋อคือเราจะกัดคนแล้วมาเพิ่ม status ให้เราเป็นซอมบี้ที่เก่งขึ้นอะไรเงี้ยนะ <laughs> มีคนอยู่ข้างล่างผมนะผมจะแอบกัดมันสักหน่อยแต่มันรู้แล้วผมอยู่ตรงนี้อ้าวมันขึ้นมาแล้วกัดแม่งเลยงาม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 อ้าว นี่กัดโดนแม่งแบบเมื่อกี้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเพิ่งจะเคยเล่นเป็นผีโอ้โหโดนทีเดียวตาย L มัน spawn kill ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ก็มีอ้าวคืออะไรวะเนี่ยอ้อยอ้าวตาย โอเคครับ เฮ้ยกูไม่ได้เกิดเลยใจเย็นดิอ้าว อ้าเอื้อ เงียบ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 อืม อย่าเงียบแอก อย่าเงียบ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 ทุบแม่มทุบสแมัชหอกสแมัชหอกสแมัชตาย ไม่ทำอะไรเลยตายอย่างโอ้ยตบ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  โอ้ย โอ้ยตายเกิดมาตายรัวเลยซอมบี้ <laughs> มันหนุกเลยเล่นเป็นซอมบี้ กูไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ย อืม อืม โดน spawn kill what the fuck <laughs> เกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นโอ้ยโดนยิงอีก เอาไอ้นี่อ้าวยังยังยังมันจะไม่เงียบเลย ยางเงียบเงียบแอก what the fuck โอ้ยเงียบวะ what the fuck ขอเป็นคนบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> โทรไฟบอลอ้าวตายแล้วไม่ทันทำอะไรเงียบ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 โอ้ยโดนหัวตาย ยาแอกตายอีกรอบ the fuck ยาทองเงียบอืมอร่อยดีเมื่อกี้นวดไปหนึ่งทีผมนะแอก เงียบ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 มองเงียบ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 อ่านั่นมันผีเหมือนกันอืมอ๋อยอ๋อยเงียบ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 โดนมาเมื่อกี้ คลานมาเชียร์ไอ้นี่มันเก่งยังไงวะตัวคลานเนี่ย โอ้เดอะหอกมาแล้วทุบแม่งหอกแม่ หอกแม่หอกแม่อุ้ยโดนเต็มๆตายไหมเนี่ย แม่แม่ตายไหมโอ้เกือบตาย ตัวนี้แม่งแรงไว้หอกแมส อ๋อผีก็จะเปลี่ยนรูปแบบผีไปเรื่อยๆในการเล่นเองทำอะไรเงียบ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  เงียบเงียบแอบ ยา แอกตาย ยาแอกตาย ยาแอกตายยาแอกตายยา ยา แอกตาย ตูมตาย ยาหลบออกมาก่อน อ้าว ได้ยินเสียงคนขับรถมันมีรถขับด้วยเหรอ ยา แอกตาย <laughs> ยาหลบมา ยา เอื้อตาย ปีนขึ้นนี่เราต้องไปแบบแอบไม่ใช่วิ่งไปต่อหน้าต่อตาแม่งก็ยิงตัวล่วงตลอดเลยเฮ้ย ยา มาอยู่ใกล้ๆมันยาเนี่ยแหละโดนพิษกันหมด <laughs> ใช่ไหม โดนอยู่มั้ง ยาแอร์หมอมันไปบอมแล้วเราก็จะโดนล่อไปเออ <laughs> แตก เราทำตัวเป็นผีธรรมดาผมนะโดนไปบอมก็ต้องวิ่งตามไป ใจเอ๋มานี่ดูดแม่งดูดด้วย มันดูดเลยตัวนี้มันตัวดูดลิ้นไม่ใช่เหรอ โอเคจะปีนขึ้นไป อ่ะ อัพแล้วผมนะได้ปืน shotgun ปลดล็อกมายาดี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  โดนไหมเนี่ย โดนควันอยู่มั้ง ยา เงียบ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  โดนเต็มเต็มเฮ้ยตัวแล้วเนี่ยแทงเหรอ เย่ มาแล้วมึงยา ทุบ ยาทุบมีท่าเดียวว่าทุบทุบ ทำอะไรเฮ้ยยาทุบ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  ทุบตายเฮ้ยยืนเล่นรถเลยเฮ้ยเล่นมันเลยแย่ไปไหนทุบทุบอ่ะอย่า ทำอะไรฮะเข้ามาลุมกูแด้อย่าทุบทุบทุบอ่ะทุบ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 ตายตายอ่ะตายหมดครับลุมลุมลุมเดี๋ยวรถเดี๋ยวเหยียบแม่งเลยตายกันหมดเย่ <laughs> ลายเฮ้ยได้เล่นตัวนี้ด้วย <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรแปลกๆแต่เทพดีอืมอืมจากที่ตายรัวๆมาไม่ตายแล้วอืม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 ทุบทุบอืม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 อ๋อเย่ ใครอีกนะเฝ้ารถมั่งเลยใครกล้ามาคนจะตายกันหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เข้ามาทำอะไรหวดแม่งทำลายทำลายหวดหวดหวดแม่งเลยอ้าว จบแล้วเหรอ ไรฟ้า คนรอดไปได้รอดไปได้ไงฟ้า <laughs> ตัวกำลังหวดมันมัน เออโอเคพอจะเข้าใจแล้วผมนะเฮ้ยก็หนุกดีนะใช้ได้ใช้ได้โอเคผมนั่นคือการลองเล่น Reason to Die ครั้งแรกแบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ไอตัวใหญ่นะไม่รู้ตัวอะไรได้เป็นแท้งของเกมนี้มั้งหนุกดีเหมือนกันไม่ตายด้วย <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้เลยกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมทำผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครมีเทคนิคอะไรก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกัน <laughs> เออผมก็มาลองเล่นเฉยๆก็ถือว่าสนุกใช้ได้ใครอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็แบบ goodbye หน่อย good night.